มัจจุราชสีน้ำผึ้ง บทที่สี่สิบเก้า ประวุฒิ วุฒิศักดิ์รู้สึกว่าครึ่งหนึ่งแห่งวิญญาณของเขาได้แหลกสลายลงแล้วอย่างสิ้นเชิงในทันทีที่ได้ยินคำกล่าวอ้างว่าชีวิตที่สามกำลังอุบัติขึ้นเป็นสายโยงสัมพันธ์ระหว่างปัดและรจนาไฉนปัทมกุลเขายอมให้ลมฤทัยรั้งตัวมาส่งยังห้องพักโดยไม่รู้สึกตัวแม้ถูกผลักให้นั่งลงบนเตียงนอนแล้วก็ยังตกอยู่ในอาการงงงวยจนกระทั่งหญิงสาวผู้นั้นต้องทรุดลงนั่งคุกเข่ากับพื้นพลางจับท่อนแขนทั้งสองข้างเขาไว้เงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยดวงตาอันหวานหยาดเยิ้มส่วนประกอบของใบหน้าซึ่งเคยชนะการประกวดมาแล้วลอยอยู่ห่างจากสายตาของเขาในระยะคืบแต่ประวุฒิจะรู้สึกรู้สมก็หาไม่ ประวุฒิคะประวุฒิหล่อนสั่นแขนเขาเต็มแรงฮึประวุฒิได้ยินพบพูดหรือเปล่าโธ่ดูสิยังทำหน้าแบบนี้อยู่อีกนี่ประวุฒิไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยใช่ไหม คุณภพ ชายหนุ่มเอ่ยชื่อหล่อนออกมาอย่างยากเย็น ค่ะนี่ภพภพซึ่งติดตามประวุฒิมาด้วยความหวังดีและห่วงใยอย่างแท้จริงหญิงสาวเน้นช้าๆทีละคำราวกับจะให้ความหมายแห่งถ้อยคำของหล่อนแทรกซึมเข้าไปในความรู้สึกของเขาอย่างถี่ถ้วนลึกซึ้งได้ยินที่ภพพูดหรือเปล่าคะเมื่อกี้ภพถามว่าจะให้ภพช่วยจัดเสื้อผ้าในกระเป๋าออกใส่ไม้แขวนไหม ประวุฒิถอนใจยาวพยายามรวบรวมสติอย่างเต็มความสามารถ ได้ยินผมได้ยิน ก็แล้วประวุฒิต้องการอีกไหมล่ะคะ ต้องการต้องการหรือต้องการอะไรโธ่ประวุฒิหญิงสาวร้องอย่างอ่อนใจวูบหนึ่งตาลุกวาวด้วยความโกรธดูผู้ชายคนนี้ช่างยอมเป็นทาสของรจนาไฉนอย่างไม่คิดถอนตัวเป็นอิสระเลยน่าแค้นนักแต่แล้วท่าทางอันเศร้าซึมของเขาก็ทำให้หญิงสาวใจอ่อนสัญชาตญาณของเพศแม่ยั่วยุให้ปรารถนาจะดึงศีรษะเขาเข้ามากอดแล้วปลอบประโลมด้วยคำหวานเสียจริงๆโลมฤทัยไม่รู้เหมือนกันว่าหากเขาไม่ใช่ประวุฒิวุฒิศักดิ์แล้วหล่อนจะเวทนาเขาลึกซึ้งถึงขนาดนี้หรือไม่ เสื้อค่ะเสื้อของประวุฒิในกระเป๋านี้จะให้ภพเอาออกแขวนไหม เออผมเข้าใจแล้วเห็นจะไม่ต้องลำบากกระมัง แม้กว่าจะรู้เรื่อง ฮ่า ลมฤทัยถอนใจยาวผมทำเองได้อย่าลำบากเลยคุณไปผลัดเสื้อผ้าอาบน้ำเถอะ แต่ประวุฒิยังไม่ปกตินักใช่ไหมคะประวุฒิงงเหลือเกินนี่ถ้าหากจะให้ภพทำอะไรก็บอกนะคะภพจะช่วยไม่ลำบากอะไรหรอก ไม่เป็นไรผมทำเองได้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวภพจะมาเรียกนะคะภพออกไปอาบน้ำก่อนแต่อย่าเพิ่งเลยประวุฒิคะขออนุญาตให้ภพพูดอะไรหน่อยได้ไหม เชิญ เรื่องที่พบจะพูดอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจประวุฒิบ้างแต่พบก็จำเป็นต้องพูดค่ะ หล่อนก้มหน้าครู่หนึ่งคล้ายสลดใจ พบจะพูดอะไรออกมาอย่างหนึ่งคล้ายกับว่าพบเป็นผู้หญิงหน้าไม่อายประวุฒิคิดอย่างนั้นไหมคะ ประวุฒิไม่ตอบ พบอ้างว่าเราเป็นคู่มั่นกันแล้วและชวนกันมาเยี่ยมเขาที่นี่ประวุฒิเห็นพบเลวมากใช่ไหมคะ หญิงสาวส่ายหน้าช้าๆโธ่ประวุฒิกิริยาของประวุฒิทรมานใจพบเหลือเกินหล่อนครางเบาๆ ทำไมไม่พูดออกมาแล้วคะว่าประวุฒิเห็นพบเลวมากไหมได้แต่นิ่งแล้วส่ายหน้าพบจะรู้ได้ยังไงว่าที่ส่ายหน้าน่ะหมายความว่ายังไง ไม่รู้เรื่องที่พบพูดหรือไม่เห็นว่าพบเลว ผมไม่ ผมไม่อยากเข้าใจว่าคุณเลวดอกคุณพบแต่ผมสงสัยสงสัยว่าทำไมพบโกหกเขาอย่างไม่อายปากใช่ไหมคะลมฤทัยถามต่ออย่างรวดเร็ว อย่างนี้ค่ะพบจะอธิบายให้ฟังพบยอมกล้าอย่างบ้าบินกล้าอย่างหน้าด้านคราวนี้ก็เพราะคำพูดของคุณปัดเพียงสามคำเท่านั้นเขาอยากบอกเราว่าคุณเพื่อนกำลังมีเด็กนี่คะ เด็กโอ้ผมไม่อยากฟัง ประวุฒิอุทานอย่างลืมตัวในตาของเขามีแววปวดร้าวอย่างชัดเจน ประวุฒิขาพบรู้ดีว่าประวุฒิไม่อยากฟังเรื่องนี้ทำให้ประวุฒิสะเทือนใจใช่ไหมคะพบสงสารคุณเหลือเกินแต่ไม่อยากให้คุณต้องขายหน้าไม่ต้องการให้เขาทั้งสองคนรู้ว่าคุณมาคราวนี้เพราะยังมีความหวังในตัวคุณเพื่อนอยู่ถ้าปัดรู้ความจริงเขาจะต้องหัวเราะเยาะว่าคุณมาเก้อเสียแล้วถึงไม่ออกปากเยาะใจก็ต้องนึกพบไม่ต้องการให้ใครมาหัวเราะเยาะคุณ ถึงแม้ความรักของคุณจะบริสุทธิ์ผุดผ่องแต่มันก็ไร้ความหมายเสียแล้วสำหรับผู้หญิงที่เป็นแม่คนจริงไหมคะประวุฒิเสียหน้าเท่าไหร่ที่หวังแล้วเก้อพบก็อายแทนเท่านั้นพบจึงตัดสินใจกู้หน้าประวุฒิด้วยการบอกว่าเราเป็นคู่มั่นกันเรามาอย่างมีความสุขเช่นเดียวกับที่เขาอยู่อย่างมีความสุขประวุฒิไม่แพ้เขาไม่แพ้คุณปัดประวุฒิไม่ได้เก้อพบคิดของพบอย่างนี้ประวุฒิเห็นผิดหรือถูกคะ ขอบคุณขอบคุณเหลือเกินชายหนุ่มพึมพำบีบมือหญิงสาวนั่นไม่เอาค่ะขอบคุณอย่างเดียวไม่เอาหล่อนทำปากยื่นอย่างเงางอนพบทำประโยชน์ให้ประวุฒิคุณต้องขอบใจเป็นธรรมดาแต่คำขอบใจไม่แสดงชัดเจนนี่ค่ะว่าประโยชน์ที่พบทำไปแล้วนั้นถูกหรือผิดในความรู้สึกของคุณ คุณพบคุณทำผิดรู้ไหมคุณทำผิดในแง่ที่คุณเอาตัวเข้ามาเสี่ยงมากเกินไป เสี่ยงยังไงคะหญิงสาวเอียงคอถามเสี่ยงกับการเสียชื่อเสียงสิครับคุณมีอิสระในชีวิตสาวเต็มที่แล้วกลับมารับสมอ้างว่าเป็นคู่มั่นของผมอย่างนี้ไม่เสี่ยงดอกหรือ อ๋อลมฤทัยทอดเสียงยาวยิ้มอย่างโล่งใจพบไม่แคร์ดอกค่ะประวุฒิถึงกรุงเทพแล้วพบจะเขียนมาบอกปัดก็ได้ว่าพบถอนมั่นแล้วเพราะเพิ่งจะจับได้ว่าพบกับประวุฒิมีทัศนะไม่ตรงกันแต่งงานกันไม่ได้ คุณก็เลยมีมลทินไปตลอดชีวิตทำไมคุณจึงกล้าอย่างนี้นะ พบบอกไม่ถูกค่ะโลมฤทัยหน้าเศร้าอย่าไปคิดมันเลยค่ะเรื่องมันผ่านไปแล้วเท่าที่ประวุฒิเข้าใจไม่เห็นว่าพบเลวทรามผิดผู้หญิงก็ดีถมไปแล้วอย่าเข้าใจว่าพบหลอกมัดประวุฒินะคะ โธ่ใครจะเนรคุณต่อคุณภพได้นะ เขายกมือน้อยๆขึ้นจูบเบาๆผมจะไม่ลืมความมีน้ำใจของคุณเลยคุณภพ เท่านี้ก็พอแล้วสำหรับภพลมฤทัยตอบอย่างอ่อนหวานความเข้าใจอันดีของประวุฒิเป็นสิ่งที่ภพต้องการอย่างยิ่งอย่างน้อยที่สุดก็ไม่เสียน้ำใจที่เสี่ยงไปแล้วอย่างบ้าบิ่นที่สุดตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่ขอให้ประวุฒิพยายามทำตัวทำใจให้ร่าเริงเข้มแข็งไว้ก่อนอย่าให้ปัดเขาจับได้ว่าเรากุเรื่องขึ้นแก้อายทั้งเพนะคะ ประวุฒิถอนใจขอบคุณเขาพึมพำ ภพเต็มใจจะช่วยประวุฒิแสดงละครฉากนี้ให้ได้ผลสมความมุ่งหมายทั้งที่สงสารความผิดหวังของประวุฒิเหลือเกินแต่จะทำยังไงได้คุณเพื่อนเป็นคนน่าสงสารมาตั้งแต่เด็กๆเมื่อเขาได้แต่งงานมีหลักฐานสมใจคิดแล้วเราก็อยากจะยินดีด้วยจริงไหมคะนับว่าชีวิตของเขาปลอดภัยพอสมควรตราบเท่าที่เขายังให้ลูกแก่ปัดได้ลูกจะเป็นเครื่องมือยึดเหนี่ยวจิตใจของคุณปัดไว้ได้อย่างดีที่สุดพบหวังว่าประวุฒิคงไม่ใจร้ายพอที่จะแยกพ่อแม่ลูกเขาไปจากกันแน่ ประวุฒิลุกขึ้นจากท่านั่งอันอ่อนแรงสูดลมหายใจเข้าปอดพยายามรวบรวมความเข้มแข็งเข้าค้ำจุนอารมณ์ของตน ดูดูก็เป็นการน่าละอายอยู่ไม่น้อยที่ยอมแพ้โชคชะตายอมแพ้ความรักจนผู้หญิงรูปร่างเอวเล็กเอวบางให้ความช่วยเหลือกู้หน้าแล้วยังไม่พอยังจะต้องให้เจ้าหล่อนมานั่งปลอบประโลมด้วยข้อคิดยาวๆอีกด้วย ถ้าประวุฒิไม่ต้องการให้พบช่วยอะไรอีกพบจะกลับไปห้องก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ลมฤทัยเดินไปฉวยกระเป๋าเสื้อผ้าขึ้นมาถือไว้ความเข้มแข็งอ่อนหวานและชัยชนะปรากฏอยู่ในสีหน้าของหล่อนขับให้ใบหน้าและแววตาคู่นั้นอิ่มเอิบผ่องใสหล่อนก้มศีรษะอำลาเขาอย่างล้อเลียนเมื่อลมฤทัยออกไปแล้วประวุฒิก็กลับทรุดนั่งลงกุมขมับอีกครั้งหนึ่งความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางดูเหมือนจะทวีขึ้นเป็นสองเท่า ผิดกันไกลกับเมื่อแรกมาถึงแสงสว่างอันเจิดจ้าในใจเขามืดสลัวลงอย่างน่ากลัวการเดินทางบากบั่นของเขาจนบรรลุถึงที่นี่ไม่มีประโยชน์อันใดเลยแต่เขาควรจะเชื่อฟังคำแนะนำของโลมฤทัยโดยไม่มีเงื่อนไขทีเดียวหรือ ปล่อยรจนาไฉนไว้กับชีวิตครอบครัวของหล่อนและทำใจของเขาให้เข้มแข็งพูดหัวเราะเที่ยวเตร่เพื่อให้ปรากฏแก่ตาของเจ้าบ้านว่าเขาไม่ได้ผิดหวังและเก้อกลับประวุฒิใคร่ครวญอย่างหนักก่อนจะตกลงใจ แต่การใคร่ครวญของเขานั้นอดไม่ได้ที่จะไม่เข้าข้างตัวเองความสนิทสนมเก่าแก่ผุดขึ้นในความทรงจำอย่างเด่นชัดรจนาไฉนอ่อนหวานต่อเขาสนิทสนมไว้วางใจเหนือกว่าหล่อนให้แก่เพื่อนชายทุกคนกรรมเก่ากับความต้องการของคนเพียงไม่กี่คนพลิกวิถีชีวิตอันราบรื่นของเขาลงหมดสิ้นถึงกระนั้นเขาก็ลืมหล่อนไม่ได้จนบัดนี้เขาประมาทพลาดพลั้งไปแล้วครั้งหนึ่งครั้งนี้เขาจะรีบตัดสินใจโดยไม่ไต่ถามความจริงจากรจนาไฉนแม้แต่คำเดียวฉะนั้นหรือประวุฒิคิดวนเวียนจนสมองปั่นป่วนไปหมดแล้วในที่สุดเขาก็ตัดสินใจว่าไหนๆก็เดินทางมาถึงตัวรจนาไฉนแล้วเขาจะต้องหาโอกาสถามความสมัครใจความจริงใจจากหล่อนสักครั้งให้ได้เขารู้สึกผิดสังเกตอาการกิริยาของผัวเมียคู่นั้นอยู่เหมือนกันรจนาไฉนไม่เคยสบตาสามีของหล่อนเลยนับแต่เขามาถึงที่นี่บางทีโชคดีอาจจะเป็นของเขาก็ได้วิถีชีวิตของคนเราไม่ได้เป็นไปตามแต่ความหวังทุกอย่างหากดำเนินไปตามรอยลิขิตที่กำหนดไว้แล้วเมื่อประวุฒิตัดสินใจแน่นอนเขาไม่อาจลุกขึ้นปฏิบัติตนเองให้สะอาดเรียบร้อยตามที่นัดหมายไว้กับโลมฤทัยได้ที่นอนอันอ่อนนุ่มขาวสะอาดล่อตาอยู่ใกล้ๆจิตใจรันทดท้อและร่างกายอ่อนเพลียจากการเดินทางทำให้เขาล้มตัวลงนอนคิดว่าขอพักสักครู่เถิดห้านาทีเท่านั้นแต่แล้วเขาก็หลับสนิทก่อนจะถึงห้านาทีด้วยซ้ำโลมฤทัยยิ้มอย่างเอ็นดูเมื่อเข้ามาเรียกแล้วพบชายที่หล่อนรักหลับสนิทเหมือนเด็กๆหล่อนย่องกลับออกไปที่โต๊ะอาหารพบปัดนั่งรออยู่คนเดียวอ้าวคุณเพื่อนล่ะคะ ปัดยิ้มเขาไม่สบายครับเลยหลับไปแล้วช่างเถอะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกว่าแต่พระเอกของคุณล่ะ ประวุฒิเพลียค่ะขอหลับก่อนกินอดนอนนี่คะลมฤทัยตอบหน้าตาเฉยเชิญคุณป้ามาร่วมวงด้วยดีไหมคะกินกันสองคนเหงาจะตายคุณแม่คงรับประทานแล้วล่ะครับมาเถอะคุณน่ะควรห่วงตัวเองเสียก่อนกินให้อิ่มแล้วจะได้นอนพัก อู ลมฤทัยห่อปากไม่หลับแล้วค่ะพบไม่ได้อดนอนนี่คะหลับมาเกือบตลอดทางประวุฒิเขาอยากไม่ยอมให้พบเปลี่ยนขับรถบ้างพบเลยนอนสบายได้กำไรโขอยู่ น่าอิจฉาจริงปัดล้อเป็นผู้หญิงตามปกติก็มีกำไรอยู่แล้วยังเดินทางมากับคู่มั่นอีกด้วยกำไรเลยเพิ่มเป็นสองเท่า ลมฤทัยหัวเราะเสียงใสลงมือรับประทานอาหารอย่างอร็ดอร่อยต่อไปครึ่งอิ่มแล้วจึงชวนคุยไปพลาง ผัดของคุณแม่ปัดกรอบกรอบท่านปลูกเองทั้งนั้นตอนกลับผมจะเก็บฝากไปให้ท่านที่กรุงเทพ คุณพ่อคุณแม่ของพบนะหรือคะก็วิเศษสิคุณแม่เห็นจะตื่นเต้นใหญ่คุณปัดอยากได้ลูกผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ปัดหน้าเจือนแต่แล้วตอบด้วยความจริงใจอยากได้ผู้หญิงฮะ เหตุผลลมฤทัยเอียงคอถาม ลูกคนแรกผมอยากให้เป็นผู้หญิงเพื่อจะได้อยู่บ้านจูจีเป็นเพื่อนแม่อ๋อกลัวคุณเพื่อนจะเหงาแหมช่างห่วงใยกันเหลือเกินนะคะ ที่นี่เป็นชนบทสิ่งรื่นเริงบันเทิงใจไม่มีนอกจากหนังสือพิมพ์กับวิทยุแล้วก็ฟังแต่เสียงนกเสียงกาไปตามเรื่องถึงไม่ห่วงก็เหมือนห่วงฮะ ไม่รู้ละพบอิจฉาก็แล้วกันเถอะ อิจฉาผมทำไมอีกไม่ช้าคนทั้งโลกจะต้องเป็นฝ่ายอิจฉาคุณภพอยู่แล้วนะรอให้คุณแต่งงานกับประวุฒิเสียก่อนเถอะที่ผมอยากมีลูกผู้หญิงคนโตเพราะอยากให้ช่วยแม่เลี้ยงน้องได้ด้วย เรื่องเป็นห่วงคุณเพื่อนทั้งเพ อ้าวนั่นอิ่มแล้วหรือคะ ครับอิ่มแล้วเชิญคุณตามสบายเถอะ ไม่ค่ะพบก็อิ่มเหมือนกันแหมง่วงนอนอีกแล้วสิปัดหัวเราะแต่เห็นจะไม่นอนแล้วค่ะอย่าหัวเราะเยาะหน่อยเลยเดี๋ยวพบนอนกลางคืนไม่หลับเราจะนั่งกันอยู่ที่นี่กันต่อไปอีกหรือคะออกไปห้องกลางสิครับผมต้องขอโทษต้องทิ้งให้คุณพบไว้กับหนังสือไปพลางถ้าคุณไม่นอนผมต้องออกไปที่ตลาดสักหน่อยนัดเพื่อนเขาเอาไว้คงจะนานพอดูอย่าตามไปเลยนะฮะ โอ้ยไม่ตามหรอกค่ะขี้เกียจขับรถจะตายเดี๋ยวพบไปคุยกับคุณป้าที่เรือนของท่านก็ได้เชิญคุณปัดเถอะค่ะอย่าให้เสียงานเพราะพบเลยค่ะ แต่เมื่อออกไปส่งปัดที่รถแล้วโลมฤทัยก็ไม่ได้อ้อมไปเรือนเล็กของคุณนายเปรมดังที่พูดไว้ตรงไปแง้มประตูห้องใหญ่อันมีลักษณะเป็นห้องประธานหล่อนเห็นรจนาไฉนนอนเหยียดยาวอยู่บนเตียงกลางห้องมีผ้าห่มปิดอยู่แค่คอใบหน้าค่อนข้างซีดเซียววางเหนือหมอนขาวสะอาดตาปิดสนิทแสดงว่ากำลังหลับสบาย เอเราควรจะเข้าไปไหมนะคุณปัดเขาไม่ชอบให้ใครเข้าไปยุ่มย่ามหรือเปล่าก็ไม่รู้ออกรักเมียห่วงเมียอย่างนั้นแต่เออคงไม่เป็นไรหรอกน่ะเขาไม่อยู่นี่นาเราไม่บอกเสียก็แล้วกันว่าเข้ามา เคราะห์ดีที่รจนาไฉนจัดเก็บเข้าของเสียสะอาดเอี่ยมของใช้ทุกชิ้นอยู่ในที่ของมันเสื้อผ้าไม่มีเกะกะอยู่นอกตู้บนตู้และลิ้นชักใส่กุญแจเรียบร้อยโลมฤทัยจึงจับพิรุธไม่ได้เลยว่าสามีแยกกันอยู่ผิดจากสามีภรรยาคู่อื่นๆคุณเพื่อนเป็นแม่บ้านดีอย่างนี้คุณปัดจะไม่หลงได้ยังไง ฮ่าเราเห็นจะต้องพยายามทำให้ได้อย่างเขาประวุฒิจะได้ โลมฤทัยนึกในใจค้างไว้เท่านั้น แต่งานของเรายังไม่สำเร็จสมบูรณ์อย่าเพิ่งปลื้มใจล่วงหน้าเลยเพียงขอให้ลูกในท้องของคุณเพื่อนเป็นผู้หญิงเถอะสมใจคุณปัดคุณปัดจะได้รักเขามากๆทีนี้คุณเพื่อนคงไม่เหลียวแลคุณประวุฒิแน่ละเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวจะลองล้วงตับคุณเพื่อนอยากรู้นักว่าเขายังมีเยื่อใยกับประวุฒิอยู่อีกไหมเมื่อรจนาไฉนลืมตาขึ้นมาเขาก็เห็นน้องสาวยืนหันหลังให้อยู่ที่หน้าต่างเอนศีรษะพิงกรอบหน้าต่างท่าทางระทดระทวยจึงเรียกเบาๆคุณภพ โลมฤทัยหันมาอย่างเชื่องช้ารจนาไฉนต้องเบิกตากว้างด้วยความตกใจเธอเห็นน้องสาวถนัดและเกือบไม่เชื่อว่าสายตาของเธอยังใช้การได้ดีเพราะโลมฤทัยน่าเศร้าเหลือเกินมิหนำซ้ำในหน่วยตาอันเคยหวานหยาดเยิ้มยังหล่อคลอคลองด้วยน้ำใสๆปริ่มตาและเมื่อเจ้าตัวกระพริบน้ำใสๆนั้นร่วงลงสู่พวงแก้มเป็นทาง คุณภพเธอร้องไห้ หญิงสาวอุทานพลางอ้าแขนออกเหมือนหนึ่งเชิญชวนโลมฤทัยวิ่งเข้ามาหาแล้วรจนาไฉนจะโอบกอดปลอบประโลมเธอลืมความระคายใจที่เคยมีต่อน้องสาวเสียสนิท